ก็บ่เป็นหยังดอกถึงเวลาเราก็จัดอยู่นี่
อืม เพิ่นก็สำบายของเพิ่นและล่ะเพิ่นบ่ได้ทุกข์ยากดอกแม่นบ่ซั่น
เออ เราก็สิไปจัดอยู่บ้าน
เพราะว่าลูกเต้าอิหยังเพิ่นก็ สำบายเบิดแล้วแม่นบ่ล่ะเพิ่นก็เขาก็อันนี้หาคือเก่า
ฮอดมื้อเราก็จั่ง
เพิ่นล้มโจลงเฟซไปแขวงๆน้ำตา <laughs> เออคิดฮอดไปเด้เพิ่นสั่งความข้อยไว้ก็ว่าจั่งซี้
เออ เพิ่นสั่งความไว้ว่าจั่งใด
ดูแลน้องดูแลหยังดีๆเด้อจะไปไสว่า
เออให้อยู่นี่เด้อติ
บาดเออข้อยก็เลย
เจ้าก็
เมื่อฝันเห็นน้ำตาข้อยก็ออกไปเลยอั่น หนุ่มโจมาลงเฟซอีกบัด
เออ <laughs> เจ้าก็
เพิ่นสั่งไว้สั่งหยังอันนี้ไว้เนาะเพิ่นก็ถือกับข้อยเนาะเพิ่นก็
เออ เออ
เพิ่นมอบเพิ่นก็มีแต่สั่งข้อยไว้คนเดียวแหล้วเนาะ
เออ
อืม
ว่าอย่าไปไสเด้อเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเด้อว่าติ
อืม อืมเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งแหล้ว
ให้อยู่นี่ ให้อยู่นี่ให้ดูแลกันติ
แม่นบัดนี้สิรอสงกรานต์แล้วบ่เพิ่นอันนี้เนาะ
เออ ใกล้ยามแล้วเดะ
เออ
ใกล้ยามใกล้ยามฮอดยามแล้วสิรดน้ำดำหัว
อืม ฮอดยามก็สิได้มาเบิ่งดูแลเพิ่นก็สิมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเต้าไปเบิ่งดูแลแหละเนาะ
สิจัดงานนั่น เออสิจัดงานรดน้ำดำหัวผู้เฒ่า
อืม
ก็วันที่13ก็สิจัดอยู่บ้านแพง ก็
วันที่15เราต้องไปเฮ็ดอยู่นี่แม่นบ่ซั่น 14 14 15เออเพราะว่า 13 ข้อยก็เฮ็ดเวทีแล้วข้อยก็สิไปรถให้ผู้เฒ่าอั่นเพราะว่าบ่ได้ส่งเมื่อปีกายก็บ่ได้ส่งเพิ่น
เออวันที่เดี๋ยวเบิ่งก่อน วันที่ 14 15 ต้องเบิ่งก่อนว่า
อืม
มันสิได้มื้อใดเราสิเล่นอยู่หม้องใดแหน่
เพราะนี่ใกล้ๆเนาะ
วันที่10 12 13 14นี่เราสิเล่นอยู่
12 เราเล่นอยู่มันจาหนึ่ง
ติ
อืม
เออก็สิบ่เอามันจานี่บ่
เอามันจาไปที่2แล้ว13มันเจ้าก็บ้านไปอยู่บ้านแม่นบ่ล่ะส่งอยู่บ้าน
เออเออ
ข้อยก็สิเฮ็ดไว้ที่แล้วก็ไปขี่รถไปส่ง
เออประมาณนั้นล่ะประมาณนั้นล่ะเออก็พอดีเดะเนาะ
ลูกผู้เฒ่าจังซี้นะอืม ก็พอดีมันบ่ไกลแหมมันจากุนลังซื่อ
แม่น อาจารย์เลาก็สิได้มาพาลูกพาเต้าเฮ็ดเนาะ
อืม บัวระบือหนึ่ง อืม
ทุกปีของทุกปีมื้อนี้ก็เป็นวันครูของเลาเดะ
แม่น แม่น
เป็นวันครูวันเกิดเลาวันที่16โอ้วันที่6 6เมษา ได้
ไงเพราะอย่างนี้มันเปิดไปเบิ่งเพลงก็เห็น <laughs> โอ้ยผู้ดีคือเก่าแล้วก็ว่า <laughs> คือว่าในใจ
เออก็ได้คือ เออ
ไปแล้วก็บ่มาบอกเบิ่งหยังบ่มาเอาโชคเอาลาภมาให้ว่าซั่นดอกสิว่าในใจ
เออ จักยามใดแหล้ว
เออ
ก็ฝันเห็นอยู่ดอกหว่างงวด2-3มื้อหว่างหั้นล่ะก็ฝันเห็นอยู่เห็นเลายืนแท้แล้อยู่เลาก็มา
อืม ก็เลยว่าสิเบิ่งดูแลดอกก็ว่าสิบ่
เออ
ยากดอกก็ว่าบ่ต้องไปคิดหยังดอกก็ว่า
เออบอกเลาเอานั่นตั่ว เลารู้หมดนั่นล่ะ
อืมยามปิดวงปิดหยังอะเห็นเพิ่นเดินสายไฟกับลูกน้องนะเพิ่น ย้านแต่เฮาบ่ได้กินข้าวกับเพิ่นน้าๆอยู่กินข้าวยังเอาน้ำเอาหยังมาให้เฮา
เออเลาเป็นเนาะเลาเป็นคนเลาะเนาะ
อืมแล้วเป็นคน
เลาก็ สิเลาะไปทั่วนั่นล่ะ
ทำไมผู้ใดบ่จักใจเพิ่นดอก
อืม
นี่
เลาเลาะไปทั่วนั่นล่ะเลาเป็นคนเลาะเลาบ่อยู่บ่เซา
อืม รู้จักคนเบิดเนาะ
เออ
ผู้ใดก็นี่ก็บัด
บ่รู้จักจั่งใดเลาบ่อยู่จักเที่ยเลามีแต่เลาะ <laughs> ซุม
แต่เฮียนก็บ่อยู่จักเที่ย
เออ งึดหลาย พ่อใหญ่ยิ้มบ่หุบไปไสพ่อใหญ่ยิ้มบ่หุบอะ พ่อใหญ่ยิ้มบ่หุบมานี่ดู
ไปยิ้มนะ
อืม
มื้อเดียวเต้นอยู่ทางพุ่นเนาะ
ไปทางไหน มาเปผู้สาวดูนี่ ผู้สาวนอนอยู่นี่ เปผู้สาวผู้สาวลุง เพิ่นถามหาอยู่ตั่วเพิ่นถามหาผู้สาวชื่อว่าจั่งใดพะนะ <laughs> <coughs> ย้องแหน่บ่ได้เด้พ่อใหญ่ยิ้มพ่อลุงยิ้มสายเปย์น่ะ คันย้องแหน่แล้วเป็นไปเด้ เปย์อย่างเดียวนะจ๊ะ เจ้าอยากหยังเจ้าอยากก๋วยเตี๋ยวบ่เจ้าอยากขนมบ่ซั้นเดะเลี้ยงอย่างเดียวเดะเลา พ่อใหญ่ยิ้มมานี่ดู มาพี่มาพี่มาถามจักคราวดูนี่ เป็นจั่งใดเห็นผู้สาวเมื่อคืนถามไปนี่ ฮะ
ไม่ถามเลย
มื้อใดสิไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเขาน่ะ
ยังบ่ว่างให้ว่างก่อนครับ
<laughs> โอ้ยว่างก่อนจั่งสิพาไปเลี้ยงแม่นบ่
ครับตอนนี้ยังบ่ว่างอยู่
โอ๊ยเนาะยามใดสิว่างเนาะจั่งสิได้กินเนาะก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะมาโพดแท้เนาะ เปย์อย่างเดียวพี่น้องพ่อใหญ่ยิ้มสายเปย์เปย์อย่างเดียว มีเท่าใดเปย์อย่างเดียวค่ะว่าแต่เลามักเนาะ <laughs> เป็นใด ติดใจบ่ผู้สาวอะผู้สาวติดใจบ่ ฮะ ติดใจผู้สาวบ่ ฮะ เอ้าตอดตาเงางับๆอยู่หั้น
ไปนอนนะ
นอนแล้ว <laughs>
พอแล้วสิไหนอยู่เนาะ
เออ <laughs> ผู้สาวนอนผู้สาวเมื่อย มื้อแลงจั่งคุยกัน อันนี้ก็สิจักหน่อยนี่ก็ป๋าอำนาจก็สิมารับแล้วก็สิเข้าไปอาบน้ำแต่งตัว 2 โมงกว่าไป
พานอนไปใช่ละ
ป๋าอำนาจเมียนอนบ้านเด้
อ๋อ
เพิ่นก็สิออกมา
พาเมียมานอนบ้าน
เออมันบ่ไกล บัดนี้ก็จั่งสิกลับไปก็ไปอาบน้ำอาบในก็สิไปบ้านปู่เด้มื้อนี้เจ้ารู้จักบ่มื้อนี้วันหยังน่ะ วันนี้วันอะไร
วันนี้วันเสาร์
ฮะ วันเสาร์วันที่เท่าไหร่ เป็นวันสำคัญอะไรรู้จักไหมเนี่ยไม่ดูเฟซดูอะไรเหรอ
วันที่ห้าบ่
ฮะ วันนี้วันที่ 6ทั้งวันเลย
เดี๋ยว
แสดงว่าเจ้าบ่ได้เบิ่งเฟซเบิ่งหยังมื้อนี้เป็นวันหยังวันสำคัญ วันสำคัญของครูบาอาจารย์อาจารย์สนชัยเป็นวันเกิดของเพิ่น
ลองไปเบิ่งเลย
วันเกิดของเพิ่นก็ต้องไปเด้หมู่แม่ก็ต้องไป บริวารผู้ใดอยากไปก็ไปผู้ใดบ่พร้อมก็บ่เป็นหยัง
มันมีเวลาไปแล้ว
เออหมู่เจ้าคอนวอยหมู่เจ้าไปฮอดแล้วหมู่เจ้าก็ต้องไปฟ้าวไปฮอดไปตั้งเนาะ
อ่า
เออได้หยังกินเมื่อคืนนี่
โอ้ย ออมไก่ใส่เส้น
อ้อ เออ
ออมไก่ใส่เส้นเพิ่น
เออ เอ้าเจ้า รถเจ้าเหลือ จักงวดก่อ ฮะ
ตอนนี้ยังบ่จักน้ำเพิ่นหัว
ผู้ใดเป็นผู้เปย์ให้
ร้านนั่นนะ
ของอันไอ้ตุ้ยบ่ โอ้ตุ้ยเปย์ให้ เออเจ้าก็มีคือทำงานได้ ฝากเงินไว้นำเขาเขาก็ไปเปย์ให้ แม่นบ่น้อบ่แม่นเขาหลอยเอาเงินไปใช้แล้วบ่เนาะบาด
นั่นแหละ
เขาเปย์ให้ซะบ่น้อ
แต่เพิ่นอาทิตย์ละ2,000พุ่นเนาะ
ฮะ
เพิ่นอาทิตย์ละ2,000เพิ่น
อาทิตย์ละ 2,000
แล้วเพิ่นเอาไปส่ง
เออ วันนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
มัน90,000กว่า
โอ้งวดหนึ่งอะ
งวดละ1,700
เออวิกละ 1,700
เดือนหนึ่ง
อ๋อ 17,000ก็ว่าแหน่ บ่หมายถึงหยัง
1,700เดือนหนึ่ง
อันค่างวดน่ะอ๋อ
จ่าย เดือนละ1,700 30 บาท
เจ้าได้รับเงินวิกหนึ่งบ่แม่นเป็นหมื่นพู้นติ ฮะ
เออหง
บ่แม่นเป็นหมื่นพู้นบ่
หง
ไม่ใช่เป็นหมื่นแล้วเหรอ กลับบ่มีคนมารับแหมสิพาไปบ่มีผู้
หาปลาอยู่เนี่ยนะ
พาไปท่าป๋าอยู่ป๋าเมือบ้าน
ทำหน้าทำเมียมาบ้านอยู่
เอาสิมาแล้วมาลังป่านนี้ มันแดดแล้วแหม เดี๋ยวนี้จักโมงแล้วเดี๋ยวนี้8 โมงแล้วไป7 โมง8 โมง
ไปรับไปส่ง
เออนั่นแหล้วมันอยู่ใกล้เขาก็เลยเมือนอน เอามื้อแลงจั่งว่ากัน
ครับครับครับ
เอาโอเคไปเฮ็ดงานซะ
ครับครับ
พี่น้องลุงยิ้มยิ้มบ่หุบ สายเปย์เปย์อย่างเดียว <laughs> เปย์อย่างเดียวเลาเฮ็ดงานดีตั่ว เลามาอยู่ค้ำวงจักว่าจักปีแล้วล่ะเลาก็เป็นคนแบบว่าอัธยาศัยดี แต่ว่าผู้ใดญ้องเลาบ่ได้เดะเลาเปย์เบิดเปย์อย่างเดียวเดะเลาอะ คันซั้นเขาสิเอิ้นว่าลุงยิ้มสายเปย์ติ เอาคอนวอยตามแผนกแต่ละแผนกก็จัดการไปตามหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานเหี่ยไหลไคลย้อยโอ๊ยจะได้ตนสัตว์มื้อนี้ไผสิเหมาก็มาเหมาเด้อมันแดดแอมแซมปานนี้ เหมาน้ำผู้ใดสิเหมาให้คอนวอยก็มาเหมาเด้อพี่น้องแฟนคลับ FC ก็ได้ มาเหมา เหมาให้อั่นทีมงานเราได้อยู่ได้กินได้ซุ่มได้เย็น บอกมาทักมาผู้ใดสิเหมามื้อแลงนี่ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ให้ มื้อแลงก็สิไปจักหน่อยก็กลับบ้านก็สิไปอาบน้ำอาบในแต่งตัวออกไป งานของปู่หั้นล่ะ มื้อนี้เป็นวันสำคัญมื้อหนึ่ง วันเกิด วันคล้ายวันเกิดของ อาจารย์สนชัยสมบูรณ์ ทุกคนทีมงานไผ ยากก็บ่ไปไผบ่ยากก็ไปตามนั้นล่ะเอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องค่ะเบิ่งแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบมะกรูดพร้อมทั้งมะกะโลงนำช่องครัวลำเพลิน กะตอนนี้คุณนายแม่ก็มีแอดมิน ไปถ่ายแต่ละคลิปแต่ละคลิปคันหม้องใดบ่ดีหม้องใดบ่ถูกบ่ต้องก็ติเตือนมาเด้อพี่น้องเด้อ บอกมาบอกคุณแม่มา อันใดดีก็ยกยอกันไปให้กำลังใจกันเด้อแอดมินคนมาใหม่อาจจะบ่ทันได้เก่งอาจจะเว้าบ่ ทันได้เป็นปานใดบ่คล่องปานใดเนาะพี่น้องก็ขอโทษขออภัยในณตรงนี้คุณแม่ก็ได้ นั่นเด้โชเฟอร์มาแล้วอำนาจนำวงขวา <laughs> เอาคลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่พี่น้องค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะโพดโพบักโมบักแตงจวดจ้าดฟาดบึ้มพะนะเอามาโลดเถาะเอามาโลดเถาะ